สวัสดีครับ วันนี้จะมาอ่านชื่อกล้ามเนื้อ และหน้าที่การทำงานและการ ออกกำลังกายท่าออกกำลังกายครับ กล้ามเนื้อต้นคอด้านหน้า สเตอร์โนไคลโดมาสตอยด์ก้มเอียงหมุน เงยคอขึ้นลง กล้ามเนื้อต้นคอด้านหลัง ทราพีเซียสก้มเงย ยกตัวขึ้นในขณะนั่ง กล้ามเนื้อต้นคอด้านบน อัปเปอร์ทราพีเซียสเงยคอ กล้ามเนื้อต้นคอ ส่วนกลาง มิดเดิล ทราพีเซียสหุบสะบัก กล้ามเนื้อต้นคอส่วนล่าง โลว์ ทราพีเซียสดึงสะบักลงมาด้านล่าง กล้ามเนื้อหัวไหล่ส่วนหน้า เดลทอยด์ แอนทีเรีย ยกหัวไหล่ไปด้านหน้า ยกแขนขึ้นลง ไปด้านหน้า ยกแขนลงขึ้นลง ข้างลำตัว กล้ามเนื้อหัวไหล่ส่วนกลาง มิดเดิล เดลทอยด์ กางแขนไปด้านหน้า เหยียดแขนขึ้นลง ไปด้านหลัง กล้ามเนื้อหัวไหล่ส่วนหลัง โพลีเซียส เหยียดไหล่ ไปด้านหลัง ดึง ดึงข้อแขนตึง ยกของหนักขึ้นลง กล้ามเนื้อต้นแขนด้านหน้า บิสเปเซียล ยกไหล่และ งอข้อศอกดันพื้น กล้ามเนื้อต้นคอด้านหลัง เฮปเตอร์ เทคโตดาลิสเมเจอร์ หุบไหล่ไปด้านหน้า ดันพื้น กล้ามเนื้อหน้าอก เทส เทเซป ปาซิ เหยียบไหล่ และเหยียดข้อศอก ดึงแขนดึงไปด้านหลัง งอข้อดึง ด้านหลังไปมา กล้ามเนื้อซี่โครงด้านข้าง เซอราตุส แอนทีเรีย กางสะบักดึงสะบักไปด้านหน้า ยกแขนขึ้น กล้ามเนื้อหน้าท้องด้านหน้า ริสตัสแอนดอมินอลก้มตัว ซิทอัพ กล้ามเนื้อลำตัวด้านข้าง เอ็กเทอร์นอลแอนโดมินอล โอโปพิว บิดหรือหมุนลำตัวซ้ายขวา นอนบิดลำตัวซ้ายขวา กล้ามเนื้อลำตัวด้านข้าง อินเทอร์บินอลแอน ดอมินอล ไบโอคิว บิดหรือหมุนลำตัวซ้ายขวา หน้าไขว้ขาบิดลำตัวซ้ายขวา กล้ามเนื้อบนสะบัก เดอร์ส เมเจอร์ หมุนหัวไหล่ออกไปด้านนอก ยกแขนไปด้านนอกแล้วกางแขน กล้ามเนื้อสะบักส่วนล่าง เอนเพสมินาทูส ช่วยในการกางแขน กางขาออกด้านนอก ขึ้นลง กล้ามเนื้อสะบักด้านใน ลอมโบเดีย หมุนหัวไหล่ออกไปด้านนอก กล้ามเนื้อลำตัวด้านข้างที่มีที่อยู่ด้านหลัง ลาติสซิมัส ดอร์ซี หมุนหัวไหล่เข้าด้านใน หัวไหล่เข้าไปด้านหลัง กล้ามเนื้อปลายแขนด้านหน้า โฟร์อาร์มเฟล็กเซอร์ กระดกข้อมือขึ้น เหยียดแขนตรงแล้วกระดกข้อมือขึ้น กล้ามเนื้อปลายแขนด้านหลัง โฟร์อาร์มแฮนด์เทกเซอร์ กระดกข้อมือลง เหยียดแขนดึงตึงแล้วกระดกข้อมือลง กล้ามเนื้อก้นมัดใหญ่ กลูเทียสแม็กซิมัส เหยียดสะโพกไปด้านหลัง ยกก้นขึ้นลงในท่านอนหงาย กล้ามเนื้อก้นมัดเล็ก กลูเทียสมิเนียส เหยียดสะโพกไปด้านข้าง ยืนกางขาออกแล้วไปออกไปด้านข้าง กล้ามเนื้อก้นมัดเล็ก กลูเทียสมินิมัส หุบสะโพกไปด้านนอก กล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้า คาลิเซียส งอสะโพกเหยียดเข่า นั่งยองๆ กล้ามเนื้อต้นขาด้านหลัง แฮมสตริงแอนด์มัสเคิลกรุ๊ป เหยียดสะโพกงอเข่า นั่งยองและเอาเข่าไปด้านหลังข้างหนึ่ง กล้ามเนื้อต้นขาด้านนอก ไมเซอร์เตอร์โมลิส กล้ามเนื้อต้นขาด้านใน เซมิสเมอร์เทอร์โนอัส กล้ามเนื้อต้นขากลาง เซมิเทนดิโนมัส กล้ามเนื้อต้นขาด้านนอก อัลเดอร์โซ มัสเซิล กางขากางขาไปด้านข้าง กล้ามเนื้อต้นขาด้านใน อินเทอร์ไซมัสเซิล หุบสะโพก หุบขากางขาแล้วเข่าบิดไปในท่ายืน กล้ามเนื้อหน้าแข้ง ทีบิ ทีบิทูล แอนทีเรีย กระดกข้อเท้าขึ้น ปลายเท้ากระดกขึ้นลง กล้ามเนื้อน่องมัดใหญ่ แกสตรัคมิเนียส กระดกข้อเท้าลง กระดกข้อเท้าลง กล้ามเนื้อน่องมัดเล็ก โซเดียส โซเลียส เขย่งปลายเท้า ขอบคุณครับ